สวัสดีค่ะ พบกับช่อง KN สามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง วันนี้นะคะ เราก็จะมาลองแบบขึ้น max ปกติเวลาเราเล่นกับเพื่อนนะคะ เราก็ขึ้น max เล่นกับ CN สามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นั่นเองค่ะทุกคน
ทุกคนคะอาจจะมีเออแบบอาจจะไม่รู้นะคะว่าวิธีนี้มันจะขึ้นแม็กหรือเปล่าค่ะก่อนอื่นนะคะให้เราท้าด้วยสีวีสีแบบไม่จัดอันดับถ้าจัดอันดับโอ้โหคนโหดจะตายเราจะสู้ไหวหรอคะทุกคน
คือทุกคนปกติเราจะตินาเนี่ยก็จะนัตตินากับนัชชาจะขึ้นแม็กตลอดใช่ไหมคะทุกคนบางทีก็จะเป็นชมพูนะคะ แต่ถ้าถึงห้าไลค์เมื่อไหร่เราก็จะมาฉลองฉลองแบบคนที่แบบเอออะไรก็ไม่รู้นะคะจะมาเล่นกับชมพูอีกค่ะเลือกปืนกันก่อนเลยนะคะทุกคน ตอนเราก็อาจจะสลับพูดกับเออนัชชาบ้างนะคะ
อันนี้นะคะเราทำมาอัดค่ะทุกคนเพราะว่า
เพราะว่าเสียงมันแบบอุกอักอุกอักอุกอักอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ว่า ครุขระนะคะเสียงมันแบบเประๆเนาะ อันนี้เนาะก็ชมพูก็ไม่ได้เปิดไมค์ค่ะทุกคน เราก็ไม่เปิด
ชมพูเดินมาแล้ว
เราก็ไม่ได้เปิดไมค์เหมือนกันค่ะทุกคน
คือมันเน็ตมันอาจจะไม่ดีบ้างนะคะทุกคนก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่า เมื่อกี้อะเราตอนถ่ายเราออกไปนั่งข้างนอกใช่ไหมทุกคน วิเพื่อนยิงแต่ว่าตอนนี้เราไม่เห็นคนเลยอะคนหายไปไหนกันหมด
อ่านชื่อก็แบบชื่อชื่อเวลาคนตั้งโอ้โห ตั้งแบบผู้รักผู้รามมากเลย
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะโอเค วิศพหนึ่งตาแล้ว
เรานะคะก็ต้องซ้ำศพกันค่ะทุกคนฆ่าใครได้คนหนึ่งก็ต้องซ้ำศพ
วิธีการขึ้นแม็กนะคะของเราก็คือวิ่งไปรอบๆค่ะ วิ่งแบบมันจะขึ้น damage ใช่ไหมทุกคนเผื่อได้ขึ้น max เนี่ยวิ่งไปรอบๆต่อไปก็สังหารค่ะอุ้ยเจอคน ก็สังหารแบบนี้เลยนะคะอุ้ยล้มหนึ่งครับผม
แล้วก็ซ้ำต่อนะคะไม่งั้นเพื่อนมันจะมาชุบค่ะทุกคน
เราต้องซ้ำศพค่ะซ้ำซ้ำศพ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  เอาเพื่อนมาแย่งยาแล้วว่าโอ้อุตส่าห์ฆ่าได้เย้ชนะค่ะทุกคนแต่ว่าเราก็ไม่ได้ขึ้น อยู่ดีนะคะ
เพราะว่าเพื่อนสังหารได้เยอะกว่า
แสดงว่าเราต้องสังหารนะคะทุกคน โอเคต่อไปเลือกปืนอะไรนะไม่รู้จะเลือกปืนไหนดีเอา ปืนนี้ละกัน
M M P เอ็ม พี ห้า ค่ะทุกคน พอดีจำชื่อได้เนาะก็คือตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้นะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยรุ้นกันเอ่ย
โอเคค่ะ เข้าบ้านไปก่อนเลยค่ะอย่างแรกขึ้นบนบันได
ขึ้นมัน แล้วก็ตามชมพูไปนะคะชมพูก็จะอาจที่แบบโอ้โหให้เราลงใหม่แล้วก็เข้าใหม่อีกครั้งหนึ่งมันอาจจะเป็นแบบที่แปลกๆมากเลยให้ขึ้นให้ลงบ้างนะคะทุกคน เพื่อนล้มอ่ะ ตานี่
ตอนนี้นะคะ อุ๊ย ชมพูล้ม วางไอ้ว่าเป็นโอ้โห ตายแน่นอน โอ้โหย่อยยับนะคะ ตอนนี้นะคะ เราขอเร่งเวลาค่ะ ไป ตอนนี้นะคะ เราเร่งความเร็วแล้ว ก็อาจจะพูดแบบเร็วๆบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย อันดับแรกเลือกปืนเลยค่ะ เลือกลังเล
กับระเบิด ใช่
กับระเบิด ไม่ได้ไม่ได้เลือกกับระเบิด เมื่อกี้ลังเลว่าจะซื้อเห็ดหรือกับระเบิดนะคะทุกคน
เราไม่ชอบพูดเร็วนะคะทุกคน เราไม่ชอบ
โอ้โห วิ่งโคตรเร็ว อุ้ยขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ
วิ่งอย่างเร็วมากมาก
เฮ้ยชมพูบอกว่าเห็นคนอยู่ตรงระเบียงแวบๆ
แล้วก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะทุกคน
เราก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงชมพูนะคะ เพราะเรามานั่งอัด อุ๊ย ใครล้ม
โอ้โห เดินอย่างเร็วมาก
อุ๊ยชมพูล้ม
เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนดูนะคะ เราจะเตะค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวชมพูก็ล้มอีกเนาะ
อุ้ยล้ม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  อุ๊ยย่อยหยาบแล้วค่ะ เพราะมันไม่รู้มาทางไหนอ่ะ หาไม่เจอเฮ้ยมันอยู่ด้านล่างนี่เอง ต่อไปนะคะ เป็นพื้นที่ของหอดูดาวเลือกสองควงเลยเลือกไอวอมา
คราวนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเตะหรือว่าไม่เตะนะคะ คาดคิดว่าน่าจะไม่เตะเพราะว่าซอควรเนี่ยเป็นปืนที่ถนัดมากที่สุดเลยค่ะทุกคน
ยกเว้น เน็ตหลุดค้างๆนะคะ ชมพูบอกว่าถ้าเราอยู่ด้านบนนะคะ เออ
แล้ว
ตัวผู้นะคะ ก็จะจับสังเกต อุ๊ย วางไอวอผิด คนอื่นนะคะ ก็จะจับสังเกตเราได้ง่ายนะคะ ทำให้เราจะตายง่ายขึ้นนะคะ ทุกคน เราก็มานั่งปั๊มยาโดยเลือดเหลือนิดเดียวแล้วครับผม
ห้าเม็ดหรือเปล่าเนี่ย
นี่ถ้าเราอยู่ตรงนี้แบบคนก็จะจับสังเกตได้ง่าย
ชมพู
ว่าหลังให้เราอยู่ด้านล่างนี่ดีนะมียาชุบชีวิตแต่ว่าคนอื่นมองไม่เห็นแล้วก็โดนเพื่อนยิงเลยค่ะ โอ้โห ดู ตอนนี้เราก็ดูเพื่อนยิงนะคะ วาร์ปหน่อยค่ะ โอเค มาดูตาต่อไปนะคะ ตานี้ก็เป็นรอบตัดสินนั่นเอง บางทีนะคะก็อาจจะเสียงหายบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเรานั่งอ่านแล้วก็บางทีมันก็หลุดไปบ้างนะคะ โอเค มานั่งอาบน้ำกันก่อน ลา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  ล้อเล่นค่ะทุกคนขึ้นบ้านไปก่อนเลย
เราเราไม่ต้องพูดเร็วก็ได้นะคะทุกคน พูดช้าช้าไม่ต้องให้เร็วค่ะ
อยู่แถวๆหน้าระเบียง อุ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนดูนะคะ
เรามีแต่ปืนระยะใกล้อะไม่มีปืนเลย อุ๊ย ล้ม ดีนะ เราพกอันนี้มา
เดี๋ยวก็จะแตะค่ะทุกคนดูให้ดีๆนะคะ
ชมพูอย่ายืด อย่า อุ๊ย เอ้า มันปาระเบิดมาแล้วคนอยู่ตรงนั้นพอดี โอ้โห ตายเลยค่ะ ก็แพ้แล้วนะคะ โอ้โห ทุกคนก็แพ้นะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นตัวแม็กนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่า แต่ละตามัน
เล่นยาก
เล่นยาก
คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน